วินแบบน้องเขาใช้จริงด้วยน่ารักมาก
โอ้ย ใช่มีคุณแม่ซื้อไปให้ลูกเล่น
อุ้ยปลาฉลามก็มี
โห เฮ้ยอยากลอง search ของเล่นจิ้งจอกดูเดี๋ยวก่อนนะ
เออเออเออของเล่นจิ้งจอก
น่าไม่ไม่ไม่อันตรายหรอก
ไม่อันตรายสรุปว่า
ใช่
ของเล่นจิ้งจอก
น่าไม่ไม่ไม่อันตรายหรอก
ไม่อันตราย
น่าไม่ไม่ไม่อันตรายหรอก
ไม่อันตราย
โอ๊ย
พี่ เต็มเต็ม เต็ม เต็มเต็ม เต็มเต็ม
ทำไมทำไมไม่มาทำไมมาตายเอาตรงนี้อะ
จิ้งจอกเขาเล่นอันนี้กันเหรอพี่ ไม่อันไม่อันตรายไม่อันตรายอันนี้ไม่
อย่าเพิ่งเอาออกนะ
ได้
เดี๋ยวนะมันพีคมากเลยอะ
อุ้ยนี่ไงมีตุ๊กตาจิ้งจอกนะ
ทำไมทำไมข้างล่างมันเฉยๆหมดเลยวะ
เออข้างล่างน่ารักแต่ข้างบนเอ้ยมีหางด้วยพี่เอาที่ต่อหางเนี่ยหางจิ้งจอก
ฮะ โอ้โห